TAR Sport ภูมิใจนำเสนอ Versus เชื่อมมิติสยบศัตรู ความดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างมวลมนุษยชาติกำลังต่อกรกับภัยพิบัติศัตรูคู่ฟ้าของตัวเอง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ สิบสาม โลก สิบสาม ศัตรูคู่ฟ้ากันครับ และก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเราไปเริ่มทำความรู้จักกับ สิบสาม ศัตรูคู่ฟ้า กันเลย ในเรื่อง Versus เนี่ยศัตรูคู่ฟ้าถือว่าเป็นศัตรูที่ไม่สามารถต่อกรได้เลย ความสามารถของมนุษย์ในแต่ละโลกนั้นไม่สามารถเทียบเคียงหรือใกล้เคียงกับศัตรูคู่ฟ้าของตัวเองได้ แต่ในความริบหรี่นั้นมันก็มีแสงสว่างหนทางที่จะเอาตัวรอดจากศัตรูคู่ฟ้าได้ นั่นก็คือการเชื่อมพิภพเพื่อขอความช่วยเหลือจากมนุษย์พิภพอื่น และแล้วก็ทำได้สำเร็จครับ และการเปิดมิติพิภพทั้ง สิบสาม โลกมันก็เชื่อมเข้าหากัน มนุษย์กลับมามีความหวังอีกครั้ง แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นจากความหวังกลายเป็นภัยพิบัติ เพราะมนุษย์ทั้ง สิบสาม โลกนั้นต่างเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากพิภพอื่น เพราะมีศัตรูคู่ฟ้าเป็นของตัวเอง ศัตรูที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในพิภพนั้น และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับมนุษย์ สิบสาม โลก และศัตรูคู่ฟ้าทั้ง สิบสาม พิภพครับ แค่เกิดมาเนี่ยเพื่อนๆก็ตื่นเต้นเร้าใจอลังการงานสร้าง อยากจะรู้ความสามารถและความน่าสะพรึงของแต่ละโลก ศัตรูคู่ฟ้านั้นสุดจัดขนาดไหนวันนี้เรามาพูดคุยกันครับบอกไว้ก่อนเลยครับว่า Versus นั้นหลังจากที่ผมไปอ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างที่สนุกทุกตอนเลยไม่อยากจะข้ามตอนเพราะฉะนั้นผมอาจจะเริ่มทำตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆนั้นเดินทางไปพร้อมกับผมนี่แหละในคลิปนี้ก็อาจจะพูดแบบคร่าวๆนะครับให้เพื่อนๆรู้จักว่ามันมีโลกอะไรบ้างและก็ศัตรูคู่ฟ้าอะไรบ้างเท่านั้นนะส่วนการเดินทางของพวกเรามาเริ่มตั้งแต่ตอนหนึ่งร่วมกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์แล้วกันมาเริ่มกันที่โลกที่หนึ่งครับโลกปีศาจมนุษย์ในโลกนี้ก็จะเป็นนักรบแล้วก็นักเวทศัตรูคู่ฟ้าในโลกนี้ก็จะเป็นกองทัพปีศาจนะครับภายใต้การปกครองของเจ้าแห่งจอมมารและก็มีจอมมารอยู่ใต้อาณัติถึง สี่สิบเจ็ด ตน ความแข็งแกร่งของแต่ละตัวเนี่ยเรียกได้เลยว่าเวอร์วังอลังการงานสร้างปัจจุบันเราเห็นเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นแต่ก็ยังไม่มีมนุษย์หน้าไหนนะครับสามารถล้มจอมมารทั้ง สี่สิบเจ็ด ตนได้แม้แต่ตัวเดียวเลย โลกที่สอง โลกเครื่องจักรมนุษย์ในยุคนี้ก็ดูลักษณะเหมือนกับเป็นมนุษย์ในยุคอนาคตนะครับมีเทคโนโลยีมากมายแต่ศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขามันกลับกลายเป็น เอ ไอ ที่พวกเขาน่าจะสร้างขึ้นเองและมันวิวัฒนาการสั่งการตัวเองได้คิดด้วยตัวเองได้ศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขานั่นก็คือเหล่าหุ่นยนต์ทั้งหมดนั่นเองครับสิ่งมีชีวิตจักรกลที่มนุษย์สร้างขึ้นเกิดความบ้าคลั่งและมันก็มีจำนวนไม่จำกัดเลยทีเดียวมากมายมหาศาลเวอร์วังเกินที่เพื่อนๆจะจินตนาการได้และหน้าที่ของมันก็คือการกำจัดมนุษย์ให้หมดสิ้นไป โลกที่สามโลกปรสิตมนุษย์ในยุคนี้ก็จะมีการแต่งกายคล้ายๆกับยุคโบราณสงครามโลกครั้งที่สองนะครับรูปแบบการแต่งกายวิถีชีวิตก็น่าจะเป็นประมาณนั้นล่ะศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขานั่นก็คือพวกพาราไซต์เป็นปรสิตลึกลับที่ยึดครองและควบคุมร่างกายของมนุษย์มนุษยชาติทั้งหมดเนี่ยเกือบจะเป็นตุ๊กตาของพวกมันเลยทีเดียวครับอันนี้น่ากลัวเหลือเกินอารมณ์เข้ามาแทรกซึมแล้วก็ยึดครองร่างไปเลยครับถ้าจะให้ต่อสู้เนี่ยก็นึกภาพไม่ออกนะว่าจะต่อสู้กับพวกมันอย่างไรโลกที่สี่โลกขนยักษ์มนุษย์ในยุคนี้ก็จะมีร่างกายอันกำยำอยู่แล้วนะครับคล้ายๆกับตัวออกด้วยนะแต่หน้าเป็นมนุษย์ดูแข็งแกร่งเหมือนกันศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขานั่นก็คือคนยักษ์ที่มีทั้งร่างกายที่มีขนาดใหญ่เวอร์วังอลังการงานสร้างความแข็งแกร่งที่สุดแข็งแกร่งเหลือเกินแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรพวกมันเนี่ยชอบจับมนุษย์มาเป็นทาสแล้วก็ทำตามใจของตัวเองนะครับถ้าหากไม่พอใจหรือหงุดหงิดขึ้นมาก็ทำร้ายหรือเอามากินเล่นๆนี่แหละเพื่อนๆโหดจัดโลกที่ห้าโลกมหาภัยมนุษย์ในยุคนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกับชาวเอเชียนะครับถ้าจะบอกว่าชาวญี่ปุ่นก็ได้ศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขามนุษย์จะเรียกว่าภัยพิบัติไดไคจูศัตรูคู่ฟ้าของที่นี่มีอยู่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่มันโหดจะจัดเลยเหยียบย่ำไปแต่ละประเทศเนี่ยประเทศเหล่านั้นก็ถูกทำลายทันทีรัฐบาลโลกก็ยังไม่รู้วิธีการแก้ไขหรือวิธีการป้องกันหรือรับมือมันเลยครับตัวเดียวตึงๆแบบโหดจัดๆโลกที่หก โลกอสูรฟ้ามนุษย์ในยุคนี้ก็จะมีลักษณะการแต่งกายเหมือนกับนักบินอวกาศหรือคนยุคในอนาคตนะครับบ้านเมืองของพวกเขาเนี่ยก็ดูล้ำสมัยนะแต่มันดูผุพังจากการโจมตีศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขานั่นคือมนุษย์ต่างดาวบุกมาจากจักรวาลรอบนอกนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญามากๆเลยทีเดียวนะไม่มีใครรู้จักพวกมันนะครับที่ไปที่มาแล้วก็ณตอนนี้พวกมันกำลังลุกลานดวงดาวแห่งนี้อยู่พวกมนุษย์เนี่ยพยายามต่อสู้แบบเต็มที่แล้วครับด้วยวิธีการของพวกเขาอะนะแล้วก็เทคโนโลยีที่พวกเขามีอยู่แต่ศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขามันก็เกินที่จะต่อสู้หรือรับมือไหวจริงๆโลกที่เจ็ดโลกป่าเถื่อนมนุษย์ในยุคนี้ก็จะมีลักษณะตัวเล็กนะครับถ้าหากเพื่อนๆนึกถึงคนแคระอันนี้ก็ไม่ผิดเลยทีเดียวนะผู้ชายก็จะมีตัวเล็กแล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นตัวน่ารักน่ารักนั่นแหละชุดการแต่งกายของพวกเขาก็จะกลืนไปกับธรรมชาตินะครับอารมณ์เดียวกับคนป่าศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขานั่นก็คือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่พืชและสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติและความดุร้ายของพวกมันเนี่ยกำลังเข้ามาแย่งชิงพื้นที่ของมนุษย์ณปัจจุบันโลกที่แปดโลกเผด็จการใหม่มนุษย์ในยุคนี้ก็เหมือนกับคนที่โอโตแตกอยากนะครับลักษณะเหมือนคนจนถ้าหากเพื่อนๆนึกภาพคนจริงๆไม่ออกก็นึกภาพของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับไม่มั่นใจว่ามันจะตรงกันไหมศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขานั่นคือมนุษย์ยุคใหม่พวกเขาเนี่ยมีสติปัญญาความสามารถและร่างกายที่วิวัฒนาการเพิ่มขึ้นมานะครับและมันก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมากเลยถ้าเทียบกับมนุษย์ยุคเก่า มนุษย์สายพันธุ์แปลกประหลาดนี้นะครับก็จะปรากฏตัวและพยายามครอบครองหรือปกครองมนุษย์ยุคเดิมทั้งหมดศัตรูคู่ฟ้าในยุคนี้ก็น่าสนใจนะครับคำว่าวิวัฒนาการมาจากมนุษย์ยุคเดิมเนี่ยพวกเขาจะสามารถวิวัฒนาการไปถึงขั้นไหนและกลายมาเป็นศัตรูคู่ฟ้าของมนุษย์ยุคเดิมได้อย่างไรนะโลกที่เก้าโลกเทพพิโรธมนุษย์ในยุคนี้ก็คล้ายๆกับมนุษย์ยุคกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนลักษณะคล้ายๆกับยุคสงครามครูเสดชุดการแต่งกายด้วยนะ ศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขาเนี่ยพวกเขาไม่กล้าที่จะเอ่ยนามเลยมันก็คือพระเจ้าการแสดงตัวตนว่าเป็นเทพขั้นสูงผ่านความศรัทธาของผู้คนและมนุษย์ในยุคนี้เนี่ยหวาดกลัวเอามากๆเลยทีเดียวครับไม่รู้ว่ากลัวอะไรแม้แต่ชื่อก็ไม่กล้าเอ่ยนามออกมาโลกที่สิบ โลกต้องสาปมนุษย์ในยุคนี้ก็จะมีชุดป้องกันสารเคมีนะครับแล้วก็มีหน้ากากป้องกันสารพิษด้วยศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขานั่นคือคำสาปด้วยคำสาปอันโหดร้ายแผ่นดินอันเน่าเปื่อยทะเลอันสกปรกเป็นดวงดาวอันหนาวเหน็บจบสิ้นซึ่งสิ่งมีชีวิตครับศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขาเนี่ยผมก็ยังนึกภาพไม่ออกนะว่ามันน่าสะพรึงกลัวแบบไหนและคำสาปนี้จะต้องแก้อย่างไรปวดหัวเลยครับ โลกที่สิบเอ็ดโลกนรกแห่งการเล่นมนุษย์ในยุคนี้ก็ลักษณะเหมือนกับเด็กติดเกมเด็กอ้วนๆที่เล่นเกมแล้วแบบบ้าคลั่งตานี่ตาปือเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขานั่นคือเกมครับเกมที่ต้องเข้าไปเล่นแบบไม่มีที่สิ้นสุดกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามพวกเขาจะต้องเล่นเกมอยู่ตลอดเวลาการลงโทษหรือบทลงโทษของพวกมันเนี่ยน่าสะพรึงเหลือเกินครับอารมณ์เหมือนไปไหนไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้เหมือนถูกสะกดจิตแบบว่าออกจากเกมหรือเลิกเล่นเกมเมื่อไหร่เนี่ยลงแดงทันทีเอ๊ะคุ้นๆเหมือนกันนะโลกเนี้ยโลกที่สิบสองโลกไร้กฎลักษณะการแต่งกายของคนยุคนี้นะครับก็คล้ายๆกับคนที่อาศัยอยู่ท่ามกลางทะเลทรายหรือพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งถ้าเพื่อนๆชอบดูหนังพวกป่าเถื่อนอะไรแบบนี้ก็ลักษณะการแต่งกายแบบนั้นแหละครับศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขาคือมนุษย์ด้วยกันเองแต่เป็นมนุษย์ที่ขาดศีลธรรมในช่วงปลายสงครามโลกอันยาวนานศีลธรรมและอารยธรรมถูกทำลายตอนนี้ก็เต็มไปด้วยพวกป่าเถื่อนพวกโจรพวกแก๊งต่างๆนะครับที่เป็นพวกนอกรีตหรือนอกกฎหมายทำอะไรตามใจตัวเองนั่นแหละโลกที่สิบสาม โลกต้นไม้ใหญ่มนุษย์ในยุคนี้จะมีลักษณะการแต่งกายโดยการเอาธรรมชาติใบไม้นะครับมาห่อหุ้มตัวคล้ายๆกับชุดกันฝนของคนญี่ปุ่นในยุคโบราณนั่นเองนะเพื่อนๆนะศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขานั่นก็คือต้นไม้โลกต้นไม้ขนาดมหึมาเพียงต้นเดียวกำลังดูดซับพลังสิ่งมีชีวิตจากโลกโลกนั้นแห้งผากไปทั่วเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต่อต้านมันยังไงเหมือนกันครับมันใหญ่โตมโหฬารจริงๆและนี่คือพิภพทั้งสิบสามครับที่มีมนุษย์อาศัยอยู่และรวมไปถึงศัตรูคู่ฟ้าของพวกเขาบางโลกเนี่ยก็มีการเปิดเผยพลังของศัตรูคู่ฟ้าความสามารถต่างๆของมนุษย์ในโลกนั้นแล้วนะครับบางโลกก็ยังเป็นที่ลึกลับอยู่มันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่พวกเราจะได้เห็นความสามารถต่างๆของศัตรูคู่ฟ้าหรือรวมไปถึงมนุษย์ในโลกนั้นที่กำลังต่อต้านอยู่นั่นเองครับและเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วชื่นชอบในเรื่อง Versus แค่ไหนเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ฟังจนจบนะอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยล่ะ